สิพาไปใส่ละพ่อมันน่ะ
พาไปหาหน่อไม้มาแกงสวยล่ะ
โอ้หาแกง
ห่วยแมบเฮ็ดหยังล่ะหาแมบ
เอ็นเอ็นโอเอ็นโอ
หยังก็ โอ้ยสี่แมงเอ้ยจักมึงเว้าหยังก็บักอ้าวขัวมึงเอ้ย
ยังว่าเอ็นโอเอ็นโอ เล่าอย่าง
เออเออเออเอาเอาเอายางมาไว้เลยหวยนางมาอันมึงห้องมึงลำหาที่แต่หยังกว่าผีที่พิษปากสัวนะมีความสุขหลายบ่สูพามาหาแนวอยู่แนวกินละมีความสุขหลายบ่สู
มันบ่หมันบ่พ่อผิวปาก
มันบ่หมันมันหากินบ่หมันไผพาสุเฮ็ด
จักแล้วบ่รู้เนาะอยู่ไสล่ะพ่อ
โอ้ย โอ้เด้ทิศได้อยู่นี่นี่
ได้ล่ะ ได้ล่ะ
งอบักใหญ่ได้ทิศพอได้กินอยู่นะ
ได้ล่ะ ได้ล่ะสิบ่ได้ขั้นตำเข้าไปติพ่อมันคือเสียบแท้
เบิ่งเบิ่ง เออเดี๋ยวพ่อสิเอาดอกสูอยู่ซื่อๆ
เออสั่นเอาลุยลุยพ่อลุย
โอ้โอ้หนอใหญ่นี่เว้ยโอ้หนอใหญ่เทวทิศวะโอ้หนอนี่นะเออโอ้ถอยถอยถอยทิศทิศบ่ตัวกับแตนทิศแตนมันหมุนคนละทิศถอยออกไปบ่ตัวกับแตนโอ้ใส่ว่าคือจะมีหางมันบ่
ได้พ่อพ่ออยู่ไสอ่ะมึงต่อบ่
เล่นพอแล้วล่ะบ่ตัวกับแตนละเนี่ย
ไปเอาไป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 
โอ้ยปวดเลยทิศโอ้ยทิศเปลี่ยนแผนเลยแนวเนี่ย
เอายังละพ่อบ่เนี่ย
หนอไม้ก็บ่ได้ละมีแตนมีตัวน่ะ
เอายังพ่อเอายัง
ห่วยมันสิบ่ได้ไปเอาป่ามาปนสวยบ่เนาะผู้ละห่วยผู้ละทิศ
ไปก็ไปแล้วพ่อเอ้ย
ไปสั่นเฮาเปลี่ยนแผนไป
ไป ไปไปไป
นำพอบ่ซั่นได้เซาปวดอยู่ป่านนี้เว้ยใครบ่บวมบ่
โอ้ยบักคักเลยพ่อ
อิหยังล่ะนะ
เฮ้ยไปอีเมียถือใจแท้ๆมื้อแลง
โอ้ยปวดแฮงแม่ทิศปวดบักคักเลยวะ
คึกคักเลยดิ ไปไป
ทิศ
อืม
เดี๋ยวนางเซาเมื่อยจากบาทก่อนพอเมื่อยหลายวะ
โอ้เมื่อยคือกันละย่างมาไก่แต่ปลาหน่อไม้พุ่น
ย่างไก่ อื้อสิปวดปวดนะทิศ
ปวดบ่
มันจะมีไข่
โอ้ครับปวดมันบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่มัน
เป็นวือวือนะทิศ
จังซี่
ฮะ
เอาไปบ้านเหียเลยพอลงน้ำเศร้า
แม่นบ่
ไปไป
ไปสินะทิศ
ไป
โอ้ยอย่าเฝ้านี่นี่อย่าละละอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าโอ้ย
เอายังล่ะ มันเป็นหยังอ่ะ
แมง
เป้า
แป้นหนีบแป้นหนีบยกแป้นออกยกแป้นออก
โอ
โอ้
้ยโอ้ย
โอ้ยหาขวดเอ้ย
เอาลงน้ำล้างน้ำล้างน้ำพอ
โอ้แต่ปอดบ่พอแมงนี่แป้นหนีบนี่ได้ทิศ
นี่บ่มองติดนั่น
เออฮอด โอ้ยมึงเห็นบ่ป่าหั่นน่ะ
โอ้โหโอ้โหขึ้นหัวเลยหัว
โอ้ย
ขึ้นหัวเลย
บ่แม่นว่าพอขี่คุยเด็ดป่าสมัยที่กี้นี่โตเอาคุยพวกเนี้ยตัวใหญ่ไป
เขาจะได้ใส่เอา
เอาแหล่ะทิศไปลงมาน้ำนวดล่ะ
อู้ยังพอ
หนาหนาปากหาขว
โอ้ย คือว่าเหนียวแท้เหนียวว่าพอเลยเออโอ้โห
แต่เก่ามันก็เหนียวอยู่ล่ะซุมื้อนี้มันหลุย
จังอยู่
เป็นน้ำนั่นนอนน้ำแม่เถ่ามึงดูบ่หลุยวิสาเอาคมพอไปเบิดเลยเนี่ย
ต้องหมดพอหมดมาแรงหมดก่อน
พองดบ่ได้หรอกล่ะของมันเคยอยู่เคยกิน
มันเป็นจังไงหอดตกแรงมันงึกงึกเลยบ่พอ
อืมตามที่สูหูหันละอย่าสู้เว้าสอหลายกูอีกตีนทำลงน้ำคนนี้เนี่ยทะลึ่งตึงตังพ่อเฒ่านี่บ่แม่นเสี่ยวเฮ็ดแหเด้
ของแท้เด้อ เอ้า เจ้าบ่ได้เอามาบ่
กูก็ว่ามันสูออกมาเนาะ
โอ้
แล้วสูสิสแต็กไหนละบาทนี่
เดี๋ยวข่อยคิดออกแล้วพ่อ
หยังล่ะเฮ็ดสูสิเฮ็ดหยังนี่
โอ้ยเฮียแล้วพ่อ
แหแม่สุดาโอ้ยหาขวสูเอ้ยกูพ่อเฒ่าสูได้บ่แม่นนั่นเสี่ยวสูได้ดิโอ้ยซุ่มขี่บาปใจเอ้ยเล่นบ่ฮู้จักความแล้วสวยเนาะ
ไป
โอ้ยหาป่าก็ซะนะ
ไอ้เฮาไป